อ่าลูกหลานลูกหลานถ่ายรูปเร็ว
จ้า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 
มองกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ชอบกล้องไหนมองเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากอ่ะ ก็จะถ่ายเดียวถ่ายคู่ก็ถ่ายเลยเด้อเอาโทรศัพท์ คุณผู้ชมครับบ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคน ตอนนี้ลูกหลานก็จะถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่ถ่ายหมู่ถ่ายคณะนะครับ ซึ่งเป็นการบันทึก ครั้งสุดท้าย
งานได้เจ้าต้องเห็นนาคอยเพราะคอยเห็นมักบุญเฮ็ดบุญ ที่ไอ้นกไอ้นกเอี้ยงมันอยู่ไหมไอ้ที่มันปลุกเมาบ้านอ่ะ
ตายไปหลุดไปแล้ว
นี่
ไหวไหมโฟก
ไปที่ไรก็ด่า ปลุกเมาบ้า
โฟกโฟกงานศพหรืองานแต่ง
ถ้าเพื่อไปอยู่ที่เดิม
อ่ะหมดแล้วนะครับเนาะ อ่าทีมงานเก็บเลยเก็บของเก็บของ อ่าต่อไปก็จะเก็บ ยกกระถางธูปขึ้นรถเจ้าภาพเลยนะครับยกกระถางธูปยกดอกไม้เลยเนื้อลูกหลานอ่ะยกพวงหรีดขึ้นรถเจ้าภาพเลยนะครับ รถเจ้าภาพถ้ามีรถก็เอามา ยกของ ครับเมื่อขอขมาเสร็จ ทีนี้ก็จะให้ลูกหลานยกสิ่งของสัมภาระไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ของประดับนะครับ ไปร่วมที่ ฌาปนสถานหรือว่าไปร่วมที่เมรุ ช่วงเวลานี้อาจจะฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับอาจจะฉุกละหุก พอสมควรเพราะเป็นการ รื้อนะครับเป็นการเก็บสิ่งของไปประดับประดาอยู่ที่เมรุ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงหรีด เสื้อผ้าเราก็จะเอาขึ้นรถ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวรถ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  อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็รอ คุณผู้ชมจะสังเกตญาติพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงมาช่วยกันเก็บสิ่งของสัมภาระ ของผู้วายชน เอาช่วยกันนะครับช่วยช่วยกันเด้อจุยจุยขนอจุยขนอ ยกกระถางทูบเลยครับกระถางทูบขึ้นรถขึ้นรถเจ้าภาพเลยดอกไม้ยกไปเลยครับ แล้วก็ทูบนี้ด้วยอ่ะ
คนนี้คุยไอ้คนนี้เจ้านั่ง
ครับยกขึ้นรถเลย ปกติผมจะเป็นคนเก็บนะครับบางครั้ง เจ้าภาพอาจจะไม่รู้คลิปนี้ถือโอกาสมาถ่ายทำให้ดูนะครับก็จะได้ยินเสียงผมเป็นคนสั่งงาน เพราะว่า ถ้าเราไม่บอกเขาก็จะไม่รู้นะครับ มันจะเป็นสับปะหลอกสับปะเลอก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่ครับ ตอนประดับจะ ช้าแต่ว่าตอนเก็บ นี่จะไวจะเร็ว ที่นี่บุรีรัมย์ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ หยุดการบันทึกคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปช่วย เขาเก็บเนาะสวัสดีครับ